สวัสดีค่ะวันนี้น้องวานะคะ ก็จะมาออกกำลังกายกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สาม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็อย่า บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ